ไม่
ก็แปดสิบบาทเอง
ไม่มีทักทายไม่มีทักทายอะไรเลย
ไม่มีทักทายอะไรเลย
จ่าย
รู้แล้ว
จ่ายเลย
โด
หิวข้าวแล้ว
ป้าหมดตัวแล้วนะโอนให้หนูที่เหลือละสองพัน
เออไม่ต้องโอนก็ได้
เลี้ยงด้วย เลี้ยงด้วย
จะกินอะไรอ่ะ
ตามใจ ไหนฉีดวัคซีนตรงไหน
ไม่บอก
เฮ้ยลงลงลงจะกินอะไร ถ้ากินฮาจิบังพี่จะกินแค่นี่นะ
ฟีฟุตกับฟีฟี่ตูดหมา
ไม่มีอะไรน่า
ฟีฟี่มีอะไรกินบ้าง ฟีฟี่ กินอะไร
ตอนแรกคิดว่าไม่มีผัดไทยแต่ว่าเดินมามีผัดไทยแล้ว พี่เขาปาเขามีอันนี้ด้วยที่เราที่ชายแสงอ่ะ
ทำไมฟีฟี่ปากใหญ่อะ เพราะอะไร เพราะอะไรฟีฟี่ปากใหญ่ โด โด กินอะไร กินอะไร ผัดไทยเหรอ
รู้ป่ะเมื่อกี้ป้าบอกว่าป้า ไม่ไหวแล้วป้าใกล้ตายพี่ถามป้าเป็นไรป้าบอกป้าเป็น heat stroke
คนที่ควรเป็นคือเรา เพื่อนหนูอ่ะไม่มาเรียนบอกป้าเล่าให้ป้าฟัง เพื่อนหนูอ่ะโดดเรียนใช่ปะแล้วหนูก็ถามเพื่อนของกลุ่มมันนะว่าแบบอ้าวทำไมคนนี้ไม่มาเรียนล่ะแล้วมันก็บอกว่าเพื่อนบอกว่า
อ่า
ไม่ไม่มาเรียนเดี๋ยวเป็น heat stroke ก็เลยโดดเรียน
<laughs>
น้องก็เลยทำบ้างแล้วน้องก็เลยจะกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ไปหนูให้ยืมเงินนะแต่แม่ต้มไม่ยอมให้ไป
ทำไมอะ
ก็ดูมันดิเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ปีหน้าเดี๋ยวฟีฟี่ไปกับป๊า ไปอยู่ยาวเลย
เออแล้ววันเนี้ยหนูอ่ะกดเข้าไปหาข้อมูลป้าใช่ไหมแล้วหนูก็
เคยมีคนบอกหน้าเหมือนคุณพญาแมวอ่ะ เคยมีคนบอกหน้าคุณเหมือนคุณพญาแมวป่ะ เนี่ย
ไง รอบหน้าเดี๋ยวมาเอาวีซ่า
เออเออ
แล้วก็ไม่ต้องนัดแม่แล้วรอบหน้า ก็นัดแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
บอกให้แม่มาที่ บอกให้แม่มาที่วัดหัวลำโพงเด็ก เขาปลุกเสกเขาปลุกเสกศพได้
โดนด่าด่า เราจะปลุกเสกใครอ่ะ
โอ้
โทรศัพท์ป้ารุ่น
แล้วทำไมมาขายในไทยแล้วได้ได้เท่านี้ด้วย
มันถูกอ่ะ
เพราะอะไร
มันถูก
ถูกตรงไหน สี่สิบบาทเนี่ยนะถูก
สิบห้าบาท
ค่ะ
หนึ่งเก้าหก ป้ายัง
ชั้น G เอ้ยไม่ใช่ชั้น B
แล้วไปยังไงอ่ะ
เดินไง
เอ้า มีวัวล้วนๆ
กับผมขอร้อง
ห้ามยุ่งกับของหนูห้ามยุ่งกับของหนู โอ้ยฟ้าทำไมทำแบบนี้ อืมอร่อยอ่ะ
พักจะไปสมุย ฟิฟี่อดเลย เกาะสมุยสุดยอดอ่ะ
เดี๋ยวน้องโดนด่า
<laughs>
แล้วทำไมเราต้องด่าด้วยอ่ะกับเรื่องแค่เนี้ย
โอ้ยไม่ด่าหรอก
เข้าใจว่าทำให้มันเหมือนรีบๆคือทำให้มันดูรีบๆอ่ะแค่นั้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวมันร่วง
ทำทำอย่างนี้ทำให้ เร็ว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  อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ฟีฟี่
อ้าว ป้าเอาไปกิน
ฟีฟี่ไม่รู้จักเพลงยุงท้องไง ดูดู ทำเอง
ฮะ อันนี้เหรอ ป้า โอ้ยนึกว่าหนัก อันนี้ไม่รู้เรียกป้าไว้ก่อน
อะไรอ่ะ
ป้าบอกว่าให้บอกแม่ว่าป้าแม่รีบกลับไปเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอกป้าเป็นคนพูด ว่าให้หนูพูด
ไม่ป้าถือเป็นคนแบบนี้อยู่
ฟังความข้างเดียว
ไม่ได้
หนูรับไม่ได้
โด รถทางเลยไปโอนที่เลย ด่วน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 
แล้วคือทำไมเราต้องรีบอ่ะ บอกนะป้าเป็น
เอา
heat stroke อ่ะ ป้าอย่าลืมนะรอบหน้าถ้าป้าไม่อยากไปเต้นบาซูโลบอ่ะให้บอกไว้ว่าป้ากลัวเป็น
ก็ฮิต
heat stroke
อันนี้เอาของใส่นมน้อยเลยอีกแล้วนะ นี่ด้วย
ดูดู